สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะ สู่ Tarot Therapy by Tey ค่ะ วันนี้นะคะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของชาวราศีเมษกันนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะ แล้วก็ในช่วงของครึ่งหลังปี 2566 นะคะ เพื่อนๆชาวราศีเมษหรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคมไปจนถึง 19 เมษายนค่ะ การแบ่งตารางราศีของช่องเราจะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับชมด้วยการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทย หรือลัคนาราศีก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ มันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมที่จะรับชมด้วยการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ ในส่วนของเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีเมษค่ะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ The High Priestess นะคะ The Hierophant นะคะ แล้วก็ Ten of Wands ค่ะ สำหรับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ จะมีโอกาสนะคะ เข้ามาในเรื่องของหน้าที่การงาน อย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณต้องการรับจ็อบพิเศษงานเสริมนะคะ หรือขอโอกาสนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ในการพิสูจน์ฝีมือให้กับตัวคุณเองนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีเกณฑ์ที่จะให้โอกาสกับคุณเป็นอย่างดีทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวคุณเนี่ยเคยอยู่ในจุดที่เคยทำงานผิดพลาดบกพร่องอะไรมานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เองก็จะเมตตาแล้วก็ให้โอกาสคุณได้แก้ไขอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการที่จะพิสูจน์ตัวเองหรือรับภาระความรับผิดชอบทั้งหมดในด้านหน้าที่การงานเนี่ยก็เต็มไปด้วยในเรื่องของการที่ตัวคุณเนี่ยจะต้องแบกรับภาระอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบมากมายล้นมืออยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวราศีเมษเองก็จะโหมงานหนักมากเลยทีเดียวนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการที่จะเรียนรู้ศึกษาอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ก็จะยิ่งเพิ่มงานให้ตัวคุณเลยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของสุขภาพที่ไม่ค่อยดีนะคะ ในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมหรือว่าในเรื่องของอาการปวดหัวไมเกรนหรือค่าสายตาร่วมด้วยนะคะ ในช่วงนี้ก็จะรับภาระค่อนข้างเยอะ แต่ถามว่าคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีไหม เตยมองว่ายังไงก็ตามคุณก็จะมีความมุมานะพยายามและทำมันให้สำเร็จได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเตยมองว่าตัวผู้หลักผู้ใหญ่เองที่เขาให้โอกาสคุณเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความกดดันหรือว่าใจร้ายกับคุณมากจนเกินไปนัก ในที่สุดเขาก็จะมองเห็นในเรื่องของความมานะพยายามใน ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอนนะคะ ก็เชื่อว่าอย่างไรก็ตามในช่วงของปลายเดือนกรกฎาคมนะคะ คุณก็ยังคงที่จะได้รับโอกาสแล้วก็การสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเช่นกันนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะ ในส่วนของการเงินค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ไพ่ที่ชาวราศีเมษได้นะคะ เป็นไพ่ Four of Wheel นะคะ Justice แล้วก็ Page of Swords นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ คุณอาจจะมีความกังวลใจนะคะ ในเรื่องของความมั่นคง ในเรื่องอาชีพการงานการเงินของคุณนะคะ อาจจะมีในเรื่องของตัวคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เข้ามาจุกจิกนะคะแล้วก็อาจจะ balance ในเรื่องของรายรับรายจ่ายและเงินเก็บไม่ค่อยได้นะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็ไม่ได้มีโชคลาภเข้ามาได้ง่าย ๆด้วยนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณนะขยันทำงานนะคะ คุณก็จะได้รับค่าตอบแทนที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีโอกาส ที่คุณจะรับจ็อบเสริมนะคะ หรือว่าทำงานล่วงเวลาและได้ OT นะคะ ก็จะเป็นการดีสำหรับตัวคุณมากนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องของคดีความนะคะ เรื่องของการต่อสัญญา การซื้อขาย การทำธุระทางด้านกฎหมายคดีความนะคะ ตรงนี้ก็ต้องระวังเอาไว้นิดนึงนะคะ เผื่อเงินสำรองเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า ในเรื่องของการตัดสินหรือผลจากในเรื่องของเอกสารคดีความต่างๆเนี่ยอาจจะทำให้คุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินหรือเสียหายทางด้านความมั่นคงทางด้านการเงินไปนะคะ แต่ก็จะเป็นในตัวเลขที่เล็กๆน้อยๆนะคะ พอที่จะรับได้อยู่นะคะ หรืออาจจะส่งผลกับคุณในเรื่องของความคิดความรู้สึกเท่านั้นเองนะคะ เตยมองว่าคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคในเรื่องของการเงินไปได้นะคะ แต่ว่าก็จะอยู่ในจุดที่ตัวคุณเองก็จะต้องคิดทบทวนไตร่ตรองดีๆ ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้เงินทำอะไรนะคะ ในช่วงนี้ก็จะอยู่ในจุดที่จะต้องประหยัดมัธยัสถ์อบออมกันบ้างแหละนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม โอเคค่ะ เรามาต่อกันในส่วนของในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนนี้ค่ะไพ่ที่คุณได้นะคะ Knight of Wands ค่ะ Knight of Wheels นะคะ แล้วก็ Two of Cups ค่ะสำหรับด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ คนที่โสดสนิทนะคะ มีเกณฑ์ค่ะที่คุณจะได้รู้จักกับใครบางคนนะคะ อาจจะผ่านจากเรื่องหน้าที่การงานนะคะ เรื่องของการให้ความช่วยเหลือกัน support กันในเรื่องหน้าที่การงานหรือในเรื่องของรักออนไลน์นะคะ รักที่มีระยะทางไกลไกลห่างกันนะคะในช่วงนี้ก็จะมีบรรยากาศที่ดีค่ะตัวคุณเองนะคะจะมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กับคนที่น่าสนใจนะคะแล้วเขาก็สนใจคุณด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่โสดนะคะชาวราศีเมษเนี่ยแนะนำให้คุณออกไปเที่ยวไปเดินทางนะคะถ้าเกิดว่านัดลูกค้าเนี่ยก็ไปด้วยตัวเองจะดีที่สุดเผื่อจะได้ความสัมพันธ์ดีๆติดไม้ติดมือกลับมานะคะส่วนในเรื่องของบางคนที่มีความสัมพันธ์ที่คุยกันอยู่นะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้สามารถที่จะพร้อมที่จะมีสถานะอะไรต่อกันเนี่ยก็จะมีการพูดคุยนะคะกันอย่างลงตัวมากขึ้นค่ะในเรื่องของสถานะอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะแต่ในด้านความรู้สึกเนี่ยก็มีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะมีการรับการให้ที่เท่าเทียมกันนะคะอาจจะได้ใช้เวลาร่วมกันด้วยในบางคนบางคู่นะคะในช่วงปลายเดือนนะคะก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกถึงความอบอุ่นใจนะคะว่าความสัมพันธ์นี้ยังมีโอกาสแล้วก็มีทางเป็นไปได้ในอนาคตนะคะในส่วนของคนที่มีคู่นะคะอาจจะมีในเรื่องของการที่ตัวคุณมีความจำเป็นจะต้องไกลห่างกันเพราะว่าต่างคนต่างทำภาระหน้าที่ของตัวเองในด้านการงานนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามในเรื่องของการที่พยายามที่จะให้กำลังใจ support กันนะคะยังคงมีอยู่อย่างสม่ำเสมอแล้วก็มั่นคงเลยทีเดียวนะคะมีการ take action แล้วก็มีเรื่องของการ คำพูดดีๆที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็ทำให้ตัวคุณทั้งคู่เนี่ยรู้สึกถึงความรักนะคะที่เกิดขึ้นอบอุ่นหัวใจนะคะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ใครที่ไกลกันด้วยระยะทางนะคะก็จะมีเกณฑ์ได้ใช้เวลาร่วมในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะเรามาดูกันต่อในส่วนของสุขภาพภาพรวมนะคะในเดือนนี้ของชาวราศีเมษค่ะไพ่ที่คุณได้นะคะ Seven of Wands นะคะแล้วก็ Three of Wands ค่ะโดยรวมแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่ มี ร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะแต่ว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการทุ่มเทกับการทำงานนะคะก็อยากให้คุณเนี่ยแบ่งเวลานะคะเล็กๆน้อยๆนะคะจากการทำงานนะคะออกกำลังกายบ้างนะคะหรือว่ามีการเดินนะคะในช่วงเช้าช่วงเย็นนะคะจะทำให้ตัวคุณเนี่ย มีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะไปลุยกับหน้าที่การงานของคุณได้อย่างเต็มที่นะคะในเรื่องของอาการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุรุนแรงยังไม่มีเกณฑ์ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับชาวราศีเมษเช่นกันนะคะเรามาดูกันในส่วนของ วิธีการทำบุญเสริมดวงของคุณในช่วงเดือนนี้ค่ะไพ่ที่คุณได้นะคะ The Fool ค่ะแล้วก็ The Empress ค่ะในช่วงนี้นะคะ ขอให้คุณนะคะหมั่นทำทานนะคะกับในเรื่องของเด็กนะคะหรือองค์กรสิทธิสตรีต่างๆนะคะบ้านพักฉุกเฉินหญิงนะคะหรือว่าบ้านที่ดูแลอุปถัมภ์นะคะในส่วนของเด็กด้อยโอกาสนะคะก็จะเป็นบุญทานบารมีที่เสริมตัวคุณนะคะได้อย่างดีทีเดียวในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะคะในเรื่องของการเงินความมั่นคงของชีวิตของคุณนะคะนอกจากนั้นสามารถที่จะเสริมดวงนะคะด้วยการขอพรนะคะ สักการะขอพรองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะสายพระโพธิสัตว์หรือสายพระแม่วัดแขกต่างๆก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะมีการขอพรองค์พระพิฆเนศองค์พระขันธกุมารร่วมด้วยนะคะหรือใครเป็นสาย เจ้าแม่กวนอิมก็ขอพรองค์เทพนาจานะคะหรือว่าจะเป็นบริวารขององค์เจ้าแม่กวนอิมด้วยก็ได้นะคะก็จะช่วยเสริมในเรื่องของดวงชะตาของคุณให้แข็งแรงแล้วก็ไม่มีวันตกอับโดยเฉพาะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เรามาดูกันต่อในส่วนของดวงชะตานะคะในช่วงครึ่งหลังปี 2566 นี้สำหรับชาวราศีเมษค่ะในช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะคุณอาจจะต้องเตรียมใจให้ดีเลยสำหรับชาวราศีเมษนะคะเพราะดูแล้วจะมีความเครียดจากปัญหาอุปสรรคหลายๆด้านนะคะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะรู้ตัวอยู่แล้วด้วยว่ามันจะต้องเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่คุณอาจจะยังคงหาวิธีการรับมือ ได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะความเครียดไมเกรนนะคะเรื่องของค่าสายตานะคะก็ยังคงเป็นสิ่งที่ ตัวคุณจะต้องหมั่นดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะคะเพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีความเครียดเพิ่มขึ้นจากการทำงานด้วยนะคะ จะมีปัญหาหลายๆอย่างนะคะเข้ามานะคะในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยอยากให้คุณนะคะตั้งสติค่ะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการปฏิบัติภาวนาเสริมดวงชะตาของคุณให้มากขึ้นนะคะเพื่อที่จะก้าวข้ามผ่านช่วงเดือนสิงหาคมไปได้อย่างราบรื่นมากขึ้นค่ะหมั่นทำบุญทำทานนะคะกับคนพิการโดยเฉพาะคนพิการทางสายตาหรือในผู้ที่มีความจำเป็นในด้านของ แว่นตานะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของต้อกระจกแบบนี้ก็ได้นะคะก็จะช่วยเสริมนะคะดวงชะตาของคุณให้ดีมากขึ้นแล้วก็อาจจะผ่านพ้นอุปสรรคของคุณไปได้อย่างราบรื่นมากขึ้นด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะในส่วนของเดือนกันยายนของชาวราศีเมษนะคะไพ่ที่คุณได้ค่ะ Two of Pentacles แล้วก็ Ace of Wands นะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนก็จะเบาบางลงค่ะ เรื่องของรายรับก็จะมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้นทำให้คุณสามารถที่จะหมุนเงินได้โฟลว์ขึ้นนะคะ มีการปรับ balance เรื่องของรายรับรายจ่าย หรืออาจจะจัดตารางในการทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ มีโชคจากการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็เป็นโชคจากการเรียนรู้ความมานะพยายามด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณจะทำมันได้สำเร็จค่ะ แล้วก็จะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างราบรื่น แล้วก็พบชัยชนะในที่สุดนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีสถานะความสัมพันธ์ที่คลุมเครือกันอยู่นะคะ ในช่วงของเดือนกันยายนก็อาจจะมีในเรื่องของการที่คุณจะเลือกที่จะแก้ไขนะคะ ให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความราบรื่นหรือมีความชัดเจนอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นหนทางที่ดีสำหรับชีวิตของคุณมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้นะคะ คุณจะเจอกับอะไรมา ก็เรียกได้ว่าช่วงเดือนกันยายนจะเป็นช่วงที่ตัวคุณจะเห็นอะไรได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูกันต่อในส่วนของเดือนตุลาคมนะคะไพ่ที่คุณได้ค่ะ Queen of Wands นะคะ แล้วก็ Eight of Pentacles ค่ะสำหรับในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะ ด้านการงานค่ะ คุณบริหารจัดการการงานได้ดีมากๆนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือจากเพศหญิงนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่สักคนหนึ่งที่เมตตาคุณนะคะ แล้วก็ชี้ช่องทางในการทำงานนะคะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รายรับมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความมุมานะพยายามกับสิ่งที่คุณ ภาคเพียรอยู่นะคะแล้วก็จะมีผลลัพธ์ในการเปลี่ยนแปลงไปของฐานะทางการเงิน หรือในเรื่องของโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้มากขึ้นด้วยในช่วงเดือนพฤศจิกายนในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็จะมีเกณฑ์การเติบโตนะคะ ในเรื่องของวุฒิภาวะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำบทเรียนต่างๆที่เคยเกิดขึ้นนะคะสำหรับชีวิตตัวคุณเนี่ยมาปรับใช้ได้ดีในชีวิตประจำวัน แล้วก็ในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เมื่อคุณเลือกได้แล้วว่าคุณจะมั่นคงกับใครในช่วงเดือนตุลาคมนี้ค่ะ การกระทำของคุณและเขานะคะ ก็จะมีความชัดเจนเกิดขึ้น มีความมั่นคงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะในส่วนของช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะไพ่ที่คุณได้ค่ะ Queen of Cups นะคะ แล้วก็ Knight of Pentacles ค่ะ ก็จะโดดเด่นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ใครที่มีเกณฑ์ในเรื่องของ สถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ได้พัฒนากันนะคะหรืออาจจะไกลกันด้วยระยะทางอะไรต่างๆความสัมพันธ์ที่เคยหยุดนิ่งไปนะคะจะกลับมาชุ่มชื่นหัวใจอีกครั้งหนึ่งนะคะจะมีการเดินทางมาหากันหรือว่าได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนะคะมีการเปิดอกพูดคุยกันอย่างลึกซึ้งแล้วก็ได้ค้นพบว่าความรู้สึกของคุณทั้งคู่ยังคงมั่นคงต่อกันยังคงรู้สึกดีต่อกันนะคะแล้วก็นอกจากนั้นจะมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางไกลนะคะแล้วก็มีในเรื่องของความก้าวหน้าทางด้านอาชีพการงานเกิดขึ้นนะคะมีคนให้โอกาสแล้วก็เมตตาเอ็นดูคุณนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็จะมองเห็นความก้าวหน้าของชีวิตหรือหนทางนะคะที่จะนำตัวคุณไปสู่ความสำเร็จได้ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะเรามาดูกันนะคะในส่วนของบรรยากาศค่ะในช่วงของปิดท้ายปี 2566 นะคะ Five of Cups ค่ะแล้วก็ Eight of Cups นะคะในช่วงเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีในเรื่องของภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างย้อนแย้งกันอยู่นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะสิ่งใดก็ตามนะคะที่ตัวคุณนะคะมีความทุกข์ใจมาเนิ่นนานนะคะคุณจะรู้สึกโล่งอกมากขึ้นค่ะมีสถานการณ์นะคะที่อาจจะบีบบังคับคุณหน่อยๆนะคะให้คุณได้มีเกณฑ์การโยกย้ายนะคะอาจจะเป็นการย้ายงานย้ายแผนกองค์กรภายในของตัวคุณนะคะหรืออาจจะเป็นการย้ายสถานที่อยู่อาศัยการเดินทางไกลค่ะถึงแม้ว่ามันจะฝืนความรู้สึกความต้องการลึกๆข้างในนะคะแต่ตัวคุณก็แอบมีความหวังค่ะว่าหนทางข้างหน้ามันอาจจะดีกว่าสิ่งที่คุณเคยเจอมาก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนะคะที่มันเกิดขึ้นแล้วเรียนรู้จากมันนะคะแล้วก็มุ่งไปข้างหน้าค่ะสิ่งที่ดีกว่ารอคุณอยู่อย่างแน่นอนนะคะอย่ามัวแต่ก้มหน้านะคะมองอดีตนะคะที่มันผ่านพ้นไปแล้วมันจะทำให้คุณใช้ชีวิตได้ไม่มีความสุขอย่างเต็มที่นะคะถ้ามีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้ก็ขอให้คุณใช้เวลาตรงนี้ให้เต็มที่แล้วก็ โอบรับความสุขที่จะเกิดขึ้นนะคะเพื่อที่คุณจะได้เอาความสุขตรงนี้นะคะไปใช้นะคะเป็นพลังงานที่ดีในช่วงของปี 2567 ปีหน้านะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะอาจจะมีในเรื่องของดวงชะตาที่ขึ้นขึ้นลงลงสักหน่อยนะคะในช่วงของครึ่งหลังปี 2566 นะคะแต่ว่ามีลงแล้วก็มีขึ้นนะคะเป็นธรรมดานะคะของชีวิตคนเรานะคะก็ขอให้ตัวคุณนะคะผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปได้อย่างราบรื่นง่ายดายมากยิ่งขึ้นสิ่งใดที่ฟังแล้วเป็นประโยชน์กับตัวคุณก็นำไปปรับใช้นะคะ ถ้าสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันสอบถามราคาสอบถามคิวกันได้นะคะ แล้วเตยก็ขออนุญาตฝากนะคะในส่วนของกำไลหินมงคลนะคะ สามารถติดตามได้นะคะ Stone and Soul นะคะ อยู่ใน IG นะคะเตยจะแปะลิงก์ไว้นะคะใต้คลิปให้กับทุกคนด้วยนะคะ เสริมดวงชะตา เสริมพลังงานของตัวคุณนะคะ ด้วยพลังงานจากคริสตัลนะคะ ก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีพลังงานที่ดี มีดวงชะตาที่ดีนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ สัญญาว่าจะไม่หายไปไหนอีกแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสำหรับทุกคนทุกท่านค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ